สวัสดีค่ะ วันนี้กูรูจะพามาเช็คสิทธิ์ www เราชนะ .com นะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ www เราชนะ .com พิมพ์เสร็จ enter มานะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราชนะ เราก็มาเช็คสิทธิ์ โดยเฉพาะคนที่มี แอปเป๋าตังแล้วก็ ใช้บริการคนละครึ่งอยู่นะคะ นี่ให้ไปจิ้มตรงนี้นะคะ เช็คสิทธิ์สถานะผู้ใช้สิทธิ์ เว็บมันก็ใช้กรอกเนี่ยค่ะ เลขบัตรประชาชน กรอกเลขบัตรประชาชนตรงนี้ 13 หลัก พิมพ์ชื่อภาษาไทยตรงนี้ นามสกุลตรงนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แป๊บหนึ่งเห็นไม่ค่อยชัด นี่ค่ะ ปีก็คือปีพศเกิดนะคะ เหมือน 2515 ก็ใส่ไป เราเกิดเดือนอะไร ก็จิ้มไปตรงนี้ค่ะ หลุมๆเนี่ยค่ะ แล้วก็รูดหา สมมติว่าเกิดเดือนพฤศจิกายน เราก็ใส่ไป ข้างล่างนี่ก็คือ วันที่นะคะ วันที่เราก็มาจิ้มตรงนี้ก่อน แล้วก็รูดหานะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่ ใส่ไป สมมุติว่าเกิดวันที่ 15 ช่องบนยังไม่ได้ใส่นะคะเนี่ย อันนี้พศเกิด เกิดพศอะไร เอาสัก 40 ปีแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เอาเกิด 18 2518 แล้วก็ใส่ไปอย่างงี้นะคะ วันเกิดวันที่ 15 อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จิ้มไปตรงตรวจสอบสถานะนะคะ พอจิ้มคำว่าตรวจสอบสถานะมันก็จะโชว์แล้วนะคะ นี่เห็นไหม ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะคะ เราจะเขียนมา ท่านได้รับสิทธิ์เราชนะ และอันนี้ก็จะเป็นตารางบอกรายละเอียดนะคะ ว่าเงินจะโอนเข้าครั้งแรกวันที่18 กุมภาพันธ์ 64 จำนวน 2,000 บาท ครั้งที่ 2 โอนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 64 1,000 ครั้งที่ 3 โอนเข้าวันที่ 4 มีนา 64 1,000 นะคะ 11 มีนา 18 มีนา แล้วก็ 25 มีนา 64 จนครบ 7,000 นะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนมันก็จะเขียนบอกว่า ท่านได้รับ วงเงิน ตัวเล็กอ่านไม่ออก ท่านได้รับวงเงินสิทธิเราชนะตลอดระยะเวลาโครงการ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกๆวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ เริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 6 โมงเป็นต้นไป สามารถสะสมใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ ค่ะ ใครที่มีแอปเป๋าตังแล้วลองเข้าไปเช็คได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ